เอาสีกันตกลงก่อนเนาะ มันมีสีกันตกนะ อันนี้ใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้พอดีทางร้านใส่เพิ่ม เอาละลายลงในน้ำเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำยาซักลงเลยค่ะ ที่จริงในตัวน้ำยาซักนี่ก็มีทั้งกันตกเนาะ แล้วก็มีน้ำมันจากธรรมชาติอยู่เคลือบเข้าไปตั้งแต่ตอนซักนะคะ เป็นแพรวาสีฟ้านะคะ งามงาม อันนี้ลูกค้าเพิ่นเอามาอบกับทางร้านค่ะ ผ้าก็ยังสวยเงางาม แต่ว่าเพิ่นใส่เลยเพิ่นก็เอามาซัก สำรวจเบิ่งก่อนนะคะว่ามันมีรอยเปื้อนตรงไหน มีตรงชายผ้าเนาะ ส่วนมากก็แค่ชายผ้า ใช้แปรงเล็กๆนะคะ หรือเป็นแปรงใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ว่าแปรงเล็กอะมันจะทะนุถนอม ถนอมใยผ้าได้ดี แรงมือก็สิบ่หนักปานใด ซักไปเรื่อยๆนะคะ เบิ่งว่าตรงไหนมันมีรอยเปื้อน ตรงใดบ่เปื้อนก็ลูบๆไป บ่ต้องรุนแรง เพราะว่าตรงบ่เปื้อนก็บ่ต้องไปซักค่ะ เพราะว่ามันยังงามอยู่ แค่ลูบเอาฝุ่นเอาหยังออก ผ้าจะได้สวยเงางามนะคะ ผ้าไหมที่มาอบกับทางร้านเรานะคะ ทีแรกก็จะบ่ลงน้ำนะคะ จะใช้เคลือบเงารีดได้เลย ใยผ้าก็ยังสวยงามอยู่ เนี่ย พอมาลงน้ำก็ เวลาซักก็อย่าใช้น้ำน้อยหลายนะคะ ให้น้ำเยอะขึ้นมาเนี่ยจักหน่อย ผิวผ้ามันจั่งกว้างๆแน่เนาะ มันจั่งบ่ยับบ่หยัง บางคนก็ใช้น้ำนิดเดียว ใช้น้ำเยอะขึ้นมาเต็มกะละมังสักนิดนึงก็ดีนะคะ ผ้าจะได้แบบ มันบ่แออัดบ่แหย่กันหลายเนาะ ก็จะได้อยู่ค่ะ อันนั้นลูบๆไปค่ะ แพรวาผืนนี้ค่ะ งามงาม ค่อยๆ ตรงใดบ่เปื้อนก็ลูบไปจักหน่อย สิ่งที่ต้องระวังที่สุดนะคะ ก็คือใยผ้าค่ะ ใยผ้านี่สำคัญที่สุด ถ้าหักก่อนนี่ก็คือหมดความงามเลย แล้วก็สีสันนี่ค่ะ ก็ต้องระวังตั้งแต่มื้อแรกนะคะ เฮ็ดแนวใดสีมันจั่งสิบ่ออกเนี่ย ก็มีในตัวน้ำยาซักนะคะ จะมีกันสีตกที่เฮาใส่ แล้วก็มีซองกันสีตกที่เฮาเพิ่มลงไปในน้ำ ถ้าทำแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยค่ะ รับรองว่าสียังอยู่ค่ะ ผ้าชิ้นนี้ก็จะมีความเงางาม ความสด ใยผ้าเรียบ นี่ก็เป็นขั้นตอนล้างนะคะ ทางร้านอันสิใช้น้ำส้มสายชูนะคะ เป็นการล้างพวกฟอง พวก กับป้องกันกลิ่นอับนะคะ ให้ผ้าดูสดใสขึ้นนะคะ ซักแล้วก็เอามาล้างเลยค่ะ น้ำหลายๆจักหน่อยนะคะ ค่อยๆเอาลงค่ะ ใส่น้ำเยอะๆ มันผ้ามันจั่งบ่หักบ่ทับกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆล้าง บ่ต้องไปขยำไปรูดไปหยัง ไปบิดให้ผ้ามันหักนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนล้างจ้ะ ฟองก็ออกเลยเนาะ เป็นการล้างฟองนะคะ อันนี้นะจ้ะ ทีนี้ก็เป็นตัวน้ำยาอาบเนาะ ซักแล้วก็มาลงน้ำยาอาบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งเด้อ ถอยหลังก่อน เอาน้ำยาอาบใส่มือ เดี๋ยวเด้อ จ้ะ สักกอบมือนึง ผ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าไหม เนื้อผ้าจะพอดีแล้วนะคะ บ่ต้องไปใส่หลาย เนี่ย ตีเข้ากันเลยเนาะ จ้ะ ทีนี้ก็เอามาล้าง เป็นการลงน้ำยาอาบนะคะ เพิ่มความเรียบ เพิ่มน้ำหนักให้ตัวผ้า จะลงบางเบานะคะ สิบ่เยอะส่ำผ้าฝ้ายเนาะ ผ้าฝ้ายนี่ต้องลงหนาๆแน่ ผ้าไหมนี่เบาบางก็พอดีแล้วค่ะ ค่อยๆคนไปค่ะ ให้มันเข้ากัน บ่ต้องรุนแรงนะคะ เบาที่สุด เพราะว่าเราตีน้ำยามันเข้ากันแล้ว เป็นการชุบเพิ่มน้ำหนักผ้าจ้ะ ง่ายๆค่ะ เนี่ย ยกขึ้นเลย เอาวางในตะกร้ายาว บ่ต้องบิด ต้องรูด ต้องอีหยังค่ะ เด้อ เนี่ยค่ะ วางยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สะเด็ดน้ำเอง ให้กว้างที่สุดนะคะ ทีนี้ก็เป็นเสื้อ มันมีเปื้อนหม่องใด เบิ่งดูเสื้อตัวนี้เปื้อนหม่องใด โอ้ เปื้อนตรงคอนะคะ รักแร้ แล้วก็ชาย ข้างใน เอาตำนี้เลยจ้ะ เอาลงเลย ผ้าถุงแล้วก็เป็นเสื้อ จ้ะ เอาแปรงก็ได้ จกลงไปเลย ลงไปเลย เอามาขัดคอก่อน เพราะว่าคอรู้สึกว่าสีดำเนี่ย เอาแปรงเบาๆบางๆ รู้สึกว่าเพิ่นสิเอาไว้นานเนาะ
ค่ะ
จ้ะ ที่จริงอย่าปล่อยให้เปื้อนขนาดนี้นะคะ มันสิบ่ออก ค่อยๆคัดไป บางเบา นี่ ที่สำคัญให้มีน้ำเยอะสักนิดนึงนะคะ เอาจกข้นๆเลยมาคัดออก เอามือลองๆไป ตรงรอยตรงคอเนาะ นัก ตรงคอปกเสื้อเนี่ยก็จะมีคราบเหงื่อ แล้วก็ไอ้ตรงรักแร้ข้างใน แล้วก็ชายแขนนะคะ สิเอามือขยี้หยังก็บ่ได้นะคะ มันจะเสียทรง มันสิหัก เอาแปรงออกอยู่บ่ ออกเนาะ ค่อยๆ เลือนออก ค่อยๆ ทีละน้อย นี่ค่ะ ตรงคอรู้สึกว่าสิหนักอยู่ ในตัวน้ำยาซักเนี่ยค่ะ จะไปใช้แบบน้ำยารุนแรงก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าสีมันสิหลุด ผ้าไหมนะ อันนี้ก็คือจะใช้เป็นน้ำมันจากธรรมชาติเกือบเยอะที่สุดนะคะ ที่จะขจัดคราบออกอย่างแบบให้มันถนอมสี ที่สำคัญต้องถนอมสีนะคะ บ่ได้แม่นว่าคราบเหงื่อออก สีก็หลุด บ่แม่นนะคะ สีต้องอยู่ คราบเหงื่อถึงจะออกบ่หมด แต่ว่าสีก็ต้องยังอยู่คือเก่านะคะ นี่แหละค่ะ ใส่แล้วก็ต้องรีบซัก สิไปปะไว้ก็บ่ได้ ค่อยๆ ขัดไป ซักผ้าถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบแล้วก็มาซักเสื้อต่อนะคะ ทางร้านจะบ่ได้ลงเข้าคู่กันนะคะ จะเอาทีละตัวนี่ค่ะ จะมาขัดตรงคอก่อนที่มันเปื้อน เอามือรองไปเรื่อยๆ รองไปทีละส่วนนะคะ ค่อยๆ บางเบาถนอม ไอ้น้ำยาที่ซักเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ ที่คราบจะค่อยๆ ออก บ่แม่นว่าคราบนี่แบบรุนแรงออก สีเสื้อก็ออกนำ ก็ทำมันก็หมดความงามนะคะ ถ้าสีออก อันนี้คือต้องประคองสีให้สดที่สุด บ่ให้สีหลุด เพราะว่าเป็นผ้าย้อมจากธรรมชาติ ต้องระวังค่ะ ขัดไปเรื่อยๆ ตรงรักแร้ รีบทำรีบจบนะคะ เพราะว่าจะมาแช่นานก็บ่ได้ เพราะว่าชุดนี่เป็นชุดอัดกาวนะคะ ต้องระวัง ซักจากน้ำ ก็คือซักจากน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นวิธีซักน้ำ ซักด้วยน้ำนะคะ หรือบอกว่าซักเทียมนี่แหละ ซักด้วยน้ำค่ะ รีบทำรีบจบ นี่ค่ะ ปลายแขนเสื้อ เอาไปทีละส่วน ตรงคอก็ออกเลยเนาะ น้ำก็เยอะสักนิดนึง แล้วก็ต้องระวังเรื่องใยหัก จะเอามือมาขยี้ขยี้ มันก็บ่ออกเนาะ ต้องเป็นแปรงที่แบบขนอ่อน แปรงที่พัน ที่มันขนมันนิ่มๆ นะคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะ ใส่นะก็ต้องรีบเอามาซักนะคะ ถ้าไปปะไว้นะคะ บางทีมันก็บ่ออก ก็สุดวิสัยนะคะ ถ้าออกนะสีหลุดไปนำ มันก็บ่งาม ถ้าสีหลุดไปนำ ต้องเอาสีให้มันสดอยู่ คราบก็ออกเท่าที่จะออกได้ ขัดไปเรื่อยๆ ยกขึ้นจากตะกร้าแล้วก็เอามาบีบไหล่นะคะ ตรงไหล่จะมีฟองน้ำอยู่ เอาน้ำออกให้หมดค่ะ ตรงนี้จะมีน้ำหลายที่สุดนะคะ บีบแล้วก็ออก แล้วก็ไปตากได้เลย ลายแข็ง